ถ่ายรูปไปเดี๋ยวนี้ บ้าไปแล้วแม่
ก็คือไม่เป็นอันถ่ายรายการแล้วก็ถ่ายแต่รูปถ่ายแต่รูป
วันนี้
ลอยลอยลอยอยู่บนฟ้า
อันนี้ดีอะ
ดี
โอเคค่ะเรามีที่ถ่ายรูปที่ใหม่ค่ะเอ้ย
ที่ถ่ายรูปใหม่ค่ะของสาวๆเน็ตไอดอลและคุณแฟนเออคุณแฟนก็จะไม่เบื่อด้วยเพราะคุณแฟนก็จะได้รับชม exhibition นี้ด้วยที่นี่เรียกว่า
แม่แม่ ตื่นเต้น
House of Illumination
Oh my god ชุดที่ดีสำหรับการที่มาดูงานดิจิทัลแบบนี้คือชุดสีขาวฉันน่ะเคยได้ไปอันหนึ่งที่ญี่ปุ่นแล้วใส่สีดำ
อ๋ออยาก ก็คือไม่เห็นไปเลย
เห็นแต่หน้าเห็นแต่หน้า
มันก็จะเป็นแบบว่าพวกไฟพวกเลเซอร์นั่นนี่นู่นซึ่งทีมงานไม่ได้กล่าวให้ฉันรู้ก่อนเลยว่าเราจะมาในธีม
เขากล่าวแล้วเขาส่งเข้าไปในไลน์กรุ๊ปคุณไม่อ่านไลน์กูเขาบอกว่าเออให้ดูด้วยว่าเออเดี๋ยวเราจะไปที่นี่นะบอกอุ้ยตายแล้วตื่นเต้นมากเลยไฟเยอะมากเลยไฟเยอะมากเลย
อ่ะ
นางบอกโอเค
ฉันตอบคำเดียวว่าโอเค
เพราะว่าไม่ได้อ่าน
ขอบคุณมากเข้าไปข้างในไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่เข้าทางนี้ด้วยไงเขาบอกไปทางนู้นเราอะเออ
มีตั๋วหรือยังอ่ะตั๋ว
เราอะมีตั๋วหรือยังเออยังไม่มีค่ะ ticket price
พูดพูดของ พลอยก็คือเตี้ยกว่ากำหนดก็คือสองร้อยห้าสิบบาท
พี่คริสให้เกียรติด้วยร้อยร้อยสิบ
อ๋อถ้าคุณต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบเซนราคาจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดว่าคุณสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนคุณก็ต้องเสียสามร้อยห้าสิบแล้วนะคะแต่ข้อดีของมันก็คืออยู่ไปเลยจ้าทั้งวันข้างในมีคาเฟ่ด้วยเขาบอกมา
ก็คือเด็ก อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเราเป็น Family มาสี่คนคุ้มนะ หนึ่งพันบาทถ้าเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็แบบว่ามีบัตรมาโชว์ว่าอยู่เป็นเด็กนักเรียนจริงๆสามร้อย
สี่คน ดีก็ลอยมา ตอนนี้ วันนี้นะคะเป็นธีม Let's get lost in the infinite space
อวกาศ
มาอวกาศแต่ว่าธีมเขาเนี่ยเปลี่ยนทุกสามเดือนเดี๋ยวต่อไปจะเป็นแบบคริสต์มาส festive เขาก็จะเป็นคริสต์มาสไปค่ะ
อุ้ย เราเปิดแล้วนะอ่ะหนึ่งสองสาม ว้าไปแล้วแม่อุ้ยเลเซอร์เป็นเลเซอร์เหรอว้าวเขาบอกว่าห้องเนี้ยความพิเศษของมันนะก็คือเลเซอร์มันแบบชัดมากแล้วเลเซอร์มันรุนแรงมากการที่เราเอาโทรศัพท์นะคะไปยิงตรงเลเซอร์อ่ะหรือเอาแบบไปเสยกับเลเซอร์อ่ะกล้องพังนะคุณอย่าเสยนะคะ
พลอยพลอยถ่ายรูปกันโอ้ย
เสื้อฉันดีมากเสื้อฉันดีมาก
ดี
มันเก๋มากเลยแม่พี่คริสก็คือยืนรอนานมาก
ยืนรอแสงขยับมา
ยืนรอนานมาก ยอมแพ้ไหม
ไม่นี่ไงเขากำลังขยับ
ยอมแพ้ไหม เอออย่างเงี้ยเงี้ยแบบเหมือนปล่อยโดนปล่อยพลังโดนปล่อยพลังเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
ดวงไม่ดีอ่ะ
ดูไม่ดีเอ้ยมาแล้วดีมากดีมากพี่คริส ฉันชอบห้องนี้สุด
ห้องนี้คือ Music Room เต็มไปด้วยตัวโน้ตแต่ว่าความพิเศษของห้องนี้คือเขาจะมีสายแบบว่า
โอ้น่ารัก string
string เป็นพิณ
อ่า
ก็คือไปแตะเขาก็มีเสียงลองดู
อันไหนลองดูดิลองดูดิ Music is my life มาก
เฮ้ยแต่ว่า
ไหนลอง
สาย string เนี่ยมันเป็นเลเซอร์นะไม่ใช่เป็นสายจริงๆ
อ่ะลองดู อุ้ย
เฮ้ยคือมันเป็นอากาศอะ
ไหนลองปืดปืดดิปืดปืดเฮ้
อ้ายขอเพลง
ย
Happy Birthday แม่โห นางเงือกนะจ๊ะมารับนางเงือกได้ มีทั้งหมดแปดห้องนี่ห้องที่สามค่ะไปค่ะอ้าวไม่
อุ้ย
ลอยลอยลอยอยู่บนฟ้า
เฮ้ยได้ใช่ไหมอันนี้ดีอะ
ห้องนี้ก็คือสวยมากก็คือไม่เป็นอันถ่ายรายการแล้วก็ถ่ายแต่รูปถ่ายแต่รูป
ประมาณนี้
ห้องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นับไม่ถูกอ่ะอุ้ยจะหมดแล้วเหรออุ้ยอันนี้เด็กๆน่าจะชอบไหมอ่ะ
จะหมด การ์ตูนอ่ะ
สวัสดีพวกนาย นายสบายดีไหม
เขาให้เล่นสองสัตว์เธอเขามีไฟฉายให้ข้างซ้ายเป็นสัตว์กลางวันกลางคืนเป็นฉันเจอกระต่ายฉันเจอกระต่าย
สอง อ๋อ โอโตโร่ ไปไหน
โอโทโร่เดินไม่สนใจแม่แล้วนะดูมันนางโอโทโร่
ไปซื้ออันนี้ของปลอมโอโตโร่อยู่บ้านเฮ้ย
ไอ้จริงเหรอ
เฮ้ยห้องนี้เด็กต้องชอบแน่เลยอ่ะอันของกลางวันก็คือจะเป็นจับ
น่ารักมากเลยน้ำตก
แต่ของกลางคืนคือส่อง จริงๆที่นี่นะคะเหมาะกับแบบทุกเพศทุกวัยแบบห้องนี้พอรู้สึกว่ามันมีความเป็น family สูงมาก
ฉันเจอฟลามิงโก้มันจะขยับปะ
อ้าวยังไงอะกินแต่น้ำไม่สนใจเลยอ่ะเอาปูด
ห้องต่อไปเขาบอกว่าเป็นห้องแบบอวกาศสามารถระบายสียานอวกาศของตัวเองได้เสร็จแล้วก็สแกนขึ้นไปแล้วยานอวกาศของเรา
ค่ะ มันก็จะไปมันก็จะไปอยู่ในสกรีนตรงข้างๆข้างบนกำแพงอ่านี่ไงที่แบบว่าเออแต่ละคนทาสีมันก็เป็นแบบมาขึ้นตรงนี้เฮ้ยมันเป็นสามมิติด้วยอะพอเอาอันนี้อันนี้ให้พี่คริสละกันดูน่าจะน่าจะเลือกอะไรแบบนี้ดูคุณเขาน่าจะเลือกแบบนี้ อยากเล่นอันนู้นน่ะเป็นแบบตาไปอย่างเงี้ยเร็วเวอร์
ตายเสร็จ
เสร็จ มาแล้ว
ทำไมมันทำเร็วจังเลยอ่ะ
ยาวินเทจยานวินเทจ
มันคือปาลูกบอลเป็น interact ค่ะ
แต่ว่าเราลงไปได้ใช่ป่ะคะ
ลงได้ค่ะพี่พลอยปาเฉพาะเอเลี่ยนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนหัวตัวเอง เฮ้ยไม่โดนเลย ว้ารู้เลยว่าปากใครว้า ใครหลอกก็ไม่ได้โอ้
น่ารักอ่ะอันเนี้ยนี่ จรวดฉันจรวดฉันเป็นหน้าฉันนะ
ทำไมมันเป็นรูปโป๊อะไรขนาดนั้นนะมีเด็กนะคะพี่คริสที่เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าห้องไฮไลท์เพราะว่ามีทั้ง mapping แล้วก็มีทั้งเลเซอร์
โอ้
สวัสดีเพื่อนๆ อุ้ยน่ารักอ่ะ
นั่งดูได้เขาให้นั่งดู ตากล้องก็คือตามเก็บตามยถากรรม เพราะว่าพวกพี่ก็คือไปแล้วจ้ะว่าแล้วก็ฝนถ่ายรูปให้พี่หน่อย โปรเจกต์เอชอ เอ้ย เอ้ยดีมาก
How you like that?
ก็คือตรงนี้เป็นคาเฟ่ที่สามารถนั่งดูโชว์เมื่อกี้ที่เราลงไปได้นะคะ ก็สามารถนั่งกินเค้กเครื่องดื่มนู่นนี่นั่นวับมีคาเฟ่น่ารักอะได้เอากลับบ้านได้เนี่ยแบบซึ้งใจมากพูดเลย
เนี่ย
อร่อย ก็มีน้ำดื่มหลายอย่างนะคะ แต่สั่งมาให้สี่อย่างสำหรับคนที่ชอบหลาย ๆ แบบ
สี่อย่างก็คืออันพิเศษของเขาหมดเลย
อันแรกนี้
Light Bulb Drinks
Magical Galaxy Soda อ๋อ อันนี้ Black Cocoa Mint อันนี้เป็น Strawberry Milk อันนี้เป็น
อ่าอันสี Coffee
Coffee Foam with Coffee Jelly
แต่ว่าขนมนี้มีป๊อปคอร์นอยู่ข้างบนด้วยพี่คริส ป๊อปคอร์นคาราเมลเป้าน่ะ
คอนคาราเมล
ว้าว
ก็คือวางจานตรงไหนดอกไม้มาตรงนั้นน่ารักมาก ๆ นี่ไง
อุ้ย ฉลาดเวอร์
House of Illumination นะคะ น่ารักมาก ๆใครที่เอ่ออยากมาดูงานศิลปะที่ในแนวดิจิตอลนะคะก็อย่าลืมมาเพราะว่านาน
จริง อืม
ๆ ทีเนี่ย เราจะมีอะไรเจ๋ง ๆ อย่างเงี้ยในประเทศของเราเราก็ต้องช่วยอุดหนุนเขาจะได้แบบว่ามากันเยอะ
มีงานดีๆเออ
ๆเออ
มีงานดีๆให้เราดูกันนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะ ง่ายมากคืออยู่ที่ Central World อยู่ชั้น แปด แล้วเดือนหน้า เดือนหน้าจะเป็นคริสต์มาสด้วยเป็นธีม
สวัสดีจ้ะบาย
บาย